โดน2นับกลับมาได้ อนุชัย พลิกนรกเฮแต้ม กำปั้นปิน คว้าแชมป์เอเชีย ABF ศึก CPF มวยมันสนั่นโลกคู่ระหว่างอนุชัย CPF นักชกชาวไทยกับเรนาโตชากำปั้นชาวฟิลิปปินส์เดิมพันแชมป์สหพันธ์มวยแห่งเอเชีย ABF รุ่นเฟเธอร์เวทที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตจังหวัดปทุมธานี เมื่อวันที่ 12 พฤศจิกายน 2568 เปิดฉากยกแรกกำปั้นชาวไทยมาพลาดโดนหมัดขวาเต็มหน้าหล่นลงไปให้กรรมการนับ 8 ก่อนลุกมาสู้ต่อจากนั้นในยกที่ 2 อนุชัย CPF มาโดนฮุกซ้ายเข้าเต็มคางร่วงลงไปให้กรรมการนับ 8 อีกครั้งแต่ก็กัดฟันลุกขึ้นมาได้ทำให้คะแนนเป็นรองใน 2 ยกแรก จากนั้นในช่วงยกที่ 3 เป็นต้นไปนักชกชาวไทยพยายามเดินบทไล่ต่อยหมัดชุดทำคะแนนคืนมาได้จะแจ้งอย่างไรก็ตามในช่วงยก 8 เกิดอุบัติเหตุศีรษะชนกันเต็มแรงจนอนุชัยตาขวาเกือบปิดทำให้กรรมการตัดสินใจยุติการชกและใช้วิธีการรวมคะแนนยกที่ผ่านมาซึ่งเป็นทางด้านอนุชัย CPF พลิกนรกกลับมาเอาชนะคะแนนไปได้แบบเอกฉันท์ 66-65 ทั้ง 3 เสียงคว้าแชมป์สหพันธ์มวยแห่งเอเชีย ABF รุ่นเฟเธอร์เวทมาครองได้สำเร็จ